มาดูวิธีเก๋ๆในการจัดลำดับความคิดหรือว่าเรียงลำดับสิ่งที่สำคัญที่สุดกันค่ะ อันนี้พี่แชร์จากประสบการณ์ตรงเลย สิ่งที่พี่พูดถึงก็คือเรื่องของ post it pad ค่ะ น้องๆทราบไหมคะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พี่ขาดไม่ได้เลยในชีวิตนี้ เพราะว่าจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของหนังสือ At Your Best กันใช่ไหม สิ่งที่พี่ช่วยอีกตัวช่วยหนึ่งที่จะทำให้วันของพี่เนี่ยเรียงลำดับความสำคัญแล้วก็เป็นระบบเรื่องเวลาเนี่ยคือสิ่งนี้สิ่งนี้คือว่าน้องๆทราบไหมคะเหมือนอย่างเช่นของพี่ใช่ไหมเราอาจจะหา post it pad 3 สีที่เราชอบก็ได้ในส่วนของพี่เนี่ยพี่ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมล่ะเหมือนสีชมพูเป็นเรื่องที่ต้องทำ ด่วนทำเร็วที่สุดทำเดี๋ยวนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด อย่างเช่นน้องๆบอกว่าพี่คะรายงานจะต้องส่งอีก2อาทิตย์อ่ะมันอาจจะมีรายงานอีกฉบับหนึ่งที่ต้องส่งภายในอีก1อาทิตย์ ลำดับที่2ก็จะเป็นสีฟ้า สีฟ้าเนี่ยก็คือว่ากลางๆไม่ค่อยเร่งด่วน แต่ว่าแบบคือสำคัญแต่ไม่ค่อยเร่งด่วน ไม่เร่งด่วนเท่าสีชมพู และก็สีเหลือง สีเหลืองเนี่ยก็จะเป็นสีที่แบบว่าเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อยๆ อย่างเช่นแบบว่า ช็อกโกแลตในตู้เย็นหมดพี่เป็นคนชอบกินช็อกโกแลตพี่ก็จะแบบว่า หมดซื้อเมื่อไหร่ก็ได้ไม่สำคัญไม่รีบเร่ง แต่ถ้าสมมุติว่า list สีชมพูเนี่ยพี่จะโฟกัสมากที่สุดเพราะเป็นสิ่งที่เร่งด่วน แล้วก็ต้องรีบทำเหมือนการทำคอนเทนต์ทุกวันให้กับน้องๆดูเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เร่งด่วน ซึ่งเป็นสิ่งแรกที่พี่ทำเลยก็จะอยู่ใน list on the top เลยใช่ไหมน้องๆสามารถจัด ความสำคัญโดยใช้ post it pad เนี่ยช่วยดึงสติเราได้ว่าแบบทำยังไงทำอะไรก่อนทำอะไรหลังของพี่มี3สี เพราะว่าพี่รู้สึกว่ามันเป็นแบบกำลังดีเลย แล้วก็ขอให้น้องๆทุกคนเนี่ยได้อะไรจากคลิปนี้นำไปใช้เยอะๆกันนะคะ ความเป็นระบบในการใช้ชีวิตเป็นเรื่องสำคัญมาก แล้วก็เวลาผ่านไปทุกวัน เวลาก็มีความสำคัญเช่นกัน สิ่งนี้ช่วยพี่ทำให้งานเสร็จอย่างเป็นระบบได้หวังว่าน้องๆคงได้นำไปใช้กันนะคะ See you next time.